เดี๋ยวพอนั้นเสร็จเองวางทับอย่างนี้นะ วางไปอย่างนี้เลยนะ
นี่
วางไว้เงี้ยเดี๋ยวพี่จะวางไว้ เดี๋ยวเรามาเชื่อมแบบอะไรนะ แบบขี้เกียจกันนะครับ วางทับเลยทับเลย เอาหมวกออกดิเอาหมวกออกดิ อันนี้มันผมไปเห็นใน YouTube มานะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันได้ป่ะ
ไม่ทะลุเลย
อ่ะออกเลย
อื้อหือ
<laughs> ดูเอาดิเอ้ยพอได้อยู่อันนี้ผมวางไม่ตรงเองนะอันนี้ มันได้อยู่นะเดี๋ยวผมวางไม่ตรงเอง เห็นนะเห็นนะ <laughs> เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่ง
มา
เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกอันหนึ่ง ลองดูนะครับ ดิน อ่ะวาง
ไม่ตรงนะ ตรงไหม
ตรง <coughs> ลองดูกันครับว่าอันนี้มันจะออกมาได้ไหม ผมไปเห็นมาใน YouTube มาอยู่อันหนึ่งนะครับ <laughs> ลองดูขำๆครับ แต่จริงๆแล้วก็ใส่หน้ากากเชื่อมน่าจะปลอดภัยแล้วก็
สวยด้วย
น่าจะสวยด้วย <laughs> อันนี้ลองดูก่อนว่าสวยไหม แต่ผมเห็นว่าที่เขาทำมันก็สวยดีนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะพี่
อื้อหือ
<laughs>
ได้ไหมพี่
มันเหมือนมันโดนเหล็กฝั่งเดียวอ่ะ <laughs> แต่มันก็แนวสวยนะ ลองเคาะดูดิ เดี๋ยวลองเคาะดูก่อน ขอขี้สลัด แป๊บนึงนะ
อื้อหือแบบนิ่มเลย
ดีป่ะ
อ่ะดี
ติดป่ะ
ติด
นี่ครับ <laughs> สวยแนวสวยด้วยครับสำหรับ ลองไปใช้ดูครับเท่ดีเจ๋งดี <laughs> มาแชร์ต่อครับประสบการณ์นะครับ